ติดปีก Emirates ได้ทั้งที่ยังเรียนไม่จบ โค้ชแหม่มอยู่กับ
น้องมิ้นค่ะ วิงหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
อ่าติดปีก
Emirates ค่ะ
<laughs> มิ้นคะยังเรียนไม่จบเลยอ่ะทำไมสมัคร Emirates ได้ เอาประสบการณ์การทำงานมาจากไหน
จริงๆ อยากเป็นแอร์ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
อืม
ก็เลยเริ่มหาประสบการณ์ตั้งแต่เรียนมัธยมค่ะ
อืม
แล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์มาเรื่อยๆค่ะ
อ่า งั้นหนูมีประสบการณ์ในการทำงานรวมกันแล้วกี่ปีเลยคะ
เกือบห้าปีเลยค่ะ
โอ้เตรียมตัวมาดีมากเลย
ใช่
แล้วการสมัคร Emirates อันเนี้ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่สองค่ะ
แล้วครั้งแรกเกิดอะไร
ตกตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะโค้ช
เอ็นดูแต่ไม่เป็นไรเนาะเราก็รอใช่ไหมเขาบอกให้รอสามเดือน
ใช่ค่ะ
เราก็รอหกเดือนเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่เกือบเจ็ดเดือนเลยค่ะโค้ชใช่
อ่า เห็นไหมเนาะซึ่งตอนลงรอบนี้อ่ะใครเป็นคนติวให้คะ
ใช่ พี่มนต์ค่ะ
ตรงไหมคะ
เป๊ะเป๊ะเลย
อ๋อไม่แปลกใจ
ใช่
แล้วได้วันเดินทางแล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะโค้ช
จะไปเมื่อไหร่
ไปวันที่แปดพฤศจิกายนนี้ค่ะ
เร็วมา
เร็วมากค่ะ
กจัดกระเป๋าทันไหม
ใช่ ไม่ทันเลยค่ะ
แฟนอะเตรียมใจทันเปล่า
<laughs>
<laughs> การที่เราเตรียมตัวมาตั้งแต่เด็กจนวันนี้ติดปีก Emirates ได้คุ้มไหมคะ
คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ทุกความพยายามทุกความตั้งใจของเรา วันนี้มันสำเร็จมันหายเหนื่อยแล้วค่ะ
Yes น่ารักที่สุดเลยเนาะ
ใช่
อันเนี้ยหมวกโค้ชเนาะ เดี๋ยวไปใส่หมวกของตัวเองนะ
<laughs> เดี๋ยวคืนโค้ชค่ะใช่
<laughs> ใครอยากได้หมวกแดงเป็นของตัวเองแบบน้องมินบ้าง พิมพ์อยากมาในคอมเมนต์เลยค่ะ